เปลี่ยนคำพูดในใจชีวิตก็เปลี่ยน เคยรู้สึกไหมคะว่าทำไมเราพยายามมาตั้งเยอะแต่ชีวิตก็ยังไม่ไปไหนสักที เราอยากสำเร็จอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ลึกๆเหมือนมีอะไรบางอย่าง ดึงเราไว้ไม่ให้ไปต่อ จริงๆแล้ว สิ่งที่ดึงเราไว้นั้นอาจไม่ใช่โชคชะตาหรือคนอื่น แต่มันคือคำพูดในใจที่เราพูดกับตัวเองทุกวัน เราทำไม่ได้หรอก เราไม่เก่งพอ เราคงไม่มีวันเปลี่ยนแปลงอะไรได้ คำพูดเหล่านี้มันเหมือนเบา แต่จริงๆแล้วมันคือคำสั่ง ที่เราส่งไปให้จิตใต้สำนึกของเรา และจิตใต้สำนึก มันก็แค่ทำตาม ทำไมบางคนถึงพยายามเท่าไหร่ก็เหมือนเดิม เพราะข้างในเขายังพูดกับตัวเองเหมือนเดิม แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนคำพูดในใจ จากเราทำไม่ได้ เป็นเรากำลังเรียนรู้และเก่งขึ้นทุกวัน จากเราคงไม่สำเร็จ เป็นเรากำลังเดินเข้าใกล้ความสำเร็จในแบบของเรา ไม่ต้องพูดให้คนอื่นฟัง แค่พูดกับตัวเอง ด้วยความรู้สึกที่เชื่อว่าเรามีค่าพอ เพราะจิตใต้สำนึก มันไม่แยกหรอกว่าอะไรจริงหรือไม่จริง มันแค่เชื่อสิ่งที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำ วันนี้ลองเริ่มง่ายๆนะคะ ตื่นมาแล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันมีคุณค่า ฉันคู่ควรกับความรักความสำเร็จและชีวิตที่ดี วันนี้จะเป็นวันที่ดีที่สุดของฉัน แล้วดูสิคะ ว่าความรู้สึกภายในของคุณจะเปลี่ยนไปยังไง เราเปลี่ยนชีวิตได้ค่ะ ไม่ต้องรอใครไม่ต้องรอพรุ่งนี้ แค่เริ่มเปลี่ยนคำพูดในใจของเราวันนี้ แล้วคุณล่ะ พูดอะไรกับตัวเองบ่อยที่สุด ลองพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เพราะบางทีแค่ได้เขียนออกมา มันก็เริ่มเปลี่ยนบางอย่างในใจแล้ว ถ้าคลิปนี้ให้พลังคุณ ฝากแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้า